สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้จะมานำเสนอ วิธีการแก้ปัญหาการดาวน์เกรด iOS ไม่สำเร็จนะคะ ก็คือไม่สมบูรณ์หรือว่าดาวน์เกรดแล้วมาติดที่หน้า Recovery Mode นะคะ ก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะคะ บางคนก็ติดการวนลูปอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะเข้า ios ได้นะคะ ก็ให้เข้ามาตรง ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เราจะมาใช้โปรแกรม ReiBoot นะคะ ในการช่วยให้การแก้ปัญหาของเรานะคะ ที่เจอนะคะ ก็ให้กดดาวน์โหลด now ได้เลยนะคะ เข้ามาที่เว็บนี้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด now ได้เลย เสร็จแล้วใครที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้กดขึ้นมาติดตั้งนะคะ วิธีการติดตั้งก็คือกด next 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 ไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จสิ้น เราจะได้โปรแกรมตัวนี้นะคะ ReiBoot นั่นเองนะคะ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ต่อสาย USB ของเรานะคะ เข้ากับ คอมพิวเตอร์นะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วเราก็มากด exit recovery mode นะคะสำหรับคนที่ เจอแบบนี้แล้วก็ ให้กด exit recovery mode ก่อนนะคะ ถ้ากดไปแล้ว iOS กลับคืนขึ้นมาได้เนี่ย แสดงว่า เราไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองกดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มันก็จะออกจากหน้า Recovery Mode แล้วให้เรานะคะ ขึ้น Logo Apple แล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่ขึ้นนะคะ เราจะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ออกจากหน้านี้มา แล้วก็ iOS เราจะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้นะคะ ให้มากดแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ ฟิกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีวิดีโอตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะคะ สำหรับคนที่ iOS ไม่สมบูรณ์นะคะ กด Exit Recovery Mode ยังไม่สำเร็จก็ให้มากดตรงนี้นะคะ ให้กดมาที่ Fix All iOS Start นะคะ อันเมนูที่ 3 เลยนะคะ เรามาถึงหน้านี้ก็แสดงว่า iOS ของเราไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ ต้องทำการ Repair Operating System นะคะ ก็คือแก้ไข ระบบปฏิบัติการของเรานั่นเอง iOS ของเรานั่นเองนะคะ ให้มันสมบูรณ์นะคะ ก็ จะมีคำแนะนำอยู่ข้างล่างนะคะสำหรับคนที่ดาวเกรด iOS ไม่สำเร็จหรือว่า Restore ไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็เจอปัญหาก็ให้กด Start เลยนะคะ ก็มาหน้านี้มันจะทำการดาวน์โหลด iOS ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ นี่เราก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็รอมันทำการดาวน์โหลด แล้วก็ทำการติดตั้ง iOS ให้เรานะคะ ก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยทีเดียวนะคะสำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ iOS นะคะ ก็มันก็จะทำการดาวน์โหลดแล้วก็ซ่อมแซม iOS ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ยังไงใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็อย่าลืมทิ้งคำถามไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ